Hi everyone วันนี้นะคะเราจะมาขายเฟืองท้ายเก่าญี่ปุ่นนะคะ เป็นเสื้อเหล็กหน้าหลังเลย เป็นหน้ากระดกด้วยเบอร์ แปดสี่หนึ่ง นะคะ เฟืองท้าย แปดสี่หนึ่ง นี่ เสื้อเหล็กหน้ากระดก ดูนะคะ ฟันเฟืองสวยครบแบบนี้เลย ดูดีๆนะคะ โอ้โห ไม่ต้องตกใจนะทำไมเป็นสีสันอย่างนี้ คือบ้านเรามีสีแล้วก็พ่นไปนะคะ สีแต่ละอันมันไม่เกี่ยวกันว่ามันมีความหมายใดๆนะคะ ไม่มีความหมายอะไรเลยนอกจากความสวยงามนะคะ ก็ดูนะคะ เลยดูเฟืองนี่ เห็นไหมฟันเฟืองสวยครบ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟันเฟืองสวยครบๆแบบนี้ อ่ะดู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  เห็นไหมคะ นี่ เป็นหน้ากระดกด้วย นี่เสื้อเหล็กแท้เลยนะคะ เงาแวบ อื้อหือ หนูหนูหนูข้างใน เห็นชัดๆ นี่ ให้ดูกันชัดๆเลย ไม่ย้อมแมวแน่นอน ไม่เคยใช้ในประเทศไทย ไม่เคยใช้ในบ้านเรานะคะ นี่ เฟืองท้าย แปดสี่หนึ่ง สวยๆเลย อื้อหือ ให้ดูรอบๆเลยนะคะ เออจะชนอะไรนี่ ภาษาบ้านใดเออนะฮะ อ่ะ นี่นะคะ อ่า สวยๆแบบนี้เลยเก่าญี่ปุ่น เช็คสภาพเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ สั่งได้ที่เรานะคะ อืม โทรเข้ามาเลย เบอร์ใครก็ได้ เบอร์พ่อก็ได้ ศูนย์แปดห้าเก้าเก้าเก้าหนึ่งสองหกหนึ่ง เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะคะ นี่ สวยๆแบบนี้เลย นี่ไง โอเค สั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ เฟืองท้าย นี่ สวยๆ เลยค่ะ